ขาวก็ปกติแล้วเราก็เคยเห็นถ้าเล่นตรงนี้ขาวอาจจะเข้ามุมก็เป็นไปได้
คุ้มไหมเนี่ย
โดด ก็เล่นได้
คุ้ม
คุณซูมิอย่างนี้ก็ยังเล่นได้
เอาน้ำแข็งก็โป๊กเลยโป๊ก
คุ้มค่า
แต่นี่ก็เล่นได้เล่นได้หลายจุดเลยแต่ว่าเกมจริง
กับการได้กิน
ขาวเลือกที่จะทิ้งมืออีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ขาวกลุ่มนี้ยังรอดได้อยู่ครับขาวยังทิ้งมือได้อยู่
เอา after
ดำฆ่าขาวไม่ได้เพราะว่าขาวยังมีเข้ามุม
มันต้องการทิชชู่
ถ้าสมมติดำเตะเหมือนเกมจริงเลยดำเตะขาวก็แค่ตั้งขึ้นตรงนี้ครับผม ขาวก็ได้ขยายตัวออกมาข้างนอกมากขึ้นแล้ว
เอาไม่
อันนี้สีดำก็เลือกที่กระโดดนะผม
ลุกไหมเนี่ยถ้าทางจะลุก
เวลาเราโจมตีเขาเราสังเกตดูเลย
ไปล้างเลยพุท
เวลาพวกเราโจมตีเนี่ย
เอาเทปมาพันเลย
เราชอบโจมตีโอ้เข้าใกล้ๆเขานี่เข้าไปเลยเข้าไปอะไรทำนองนี้ หนึ่งเลยครับ บางทีเนี่ยถ้าสมมติเราเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเราฆ่าเขาไม่ได้ เขาเนี่ย จะหนีออกมาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วบ้านตรงนี้เราจะ ใช่ไหมดำไม่ใช่ ดำไม่มั่นใจว่าอุ้ยจะฆ่าขาวได้ไหมขาวก็แข็งแรงแล้วดำก็แค่กระโดดครับ ขาวก็สะเทือนแล้วอุ้ยขาวอยู่กลางวงล้อมดำเลย ใช่ไหมแล้วไม่พอดำโดดตรงนี้โอ้โห บ้าน กล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆตรงนี้โอ้โหตรงนี้นี่40แต้ม50แต้มมีถึงนะถ้ามุดดำได้หมดตรงนี้เลย มี50แต้มอยู่นะ
เอาน้ำแข็ง
อันนี้ขาวก็อ่อนแอใช่ไหมขาวก็
ไม่ มันก็ทำให้มันยิ่ง
เลือกที่เล่นตรงนี้
ไม่มันจะหยุดเลย
ตรงนี้ครับผมเป็นเม็ดเทสจิเม็ดหนึ่ง
มันหยุดแล้วเนี่ย
ก็คือยังไง
ไปล้างใหม่ไปล้างใหม่
เรามาลองดูกัน เราอาจจะไม่เคยเห็นเม็ดนี้ปกติเนี่ยเราอาจจะเคยโจมตีโจมตีอย่างนี้ขาวโจมตีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้ว AI เนี่ยชอบให้โจมตีท้องตรงนี้มากเลยครับ ลองสังเกตดูดำรับอะไรยากมากเลยดำจะโจมตีเหรอขาวก็น่าจะหนีได้ ใช่ไหมดำพยายาม กดอย่างนี้ขาวก็ เล่นธรรมดาธรรมดาขาวงัดอะไรอย่างนี้ก็ยังได้
ดูดิ ใส่เนี่ยก็
ขาวต่อธรรมดาก็ได้ แล้วดำลองสังเกตดูดำ
มันยังไม่หยุด
มันหยุดแล้วมึงยังแค่ยังไม่ได้ซับเครื่อง
ไม่มีบ้านเลย ใช่ไหม ซึ่งรูปนี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับผมขาวก็เลือกที่จะตีตรงนี้
ยังนึง
เพราะว่าถ้าสมมติขาวเลือกที่จะหนีธรรมดา อันนี้ขาว ดำจะเล่นง่ายครับผมดำจะเล่นง่ายตรงที่ว่าดำอาจจะมาโจมตี เม็ดนี้ได้ อาจจะแบบเล่นอะไรอย่างนี้ไปก่อน เล่นอะไรอย่างนี้เล่นอย่างนี้ไปก่อน แล้วอันเนี้ยขาวเนี่ยต้องวิ่งสองกลุ่มถ้าสมมติขาววิ่งกลุ่มนี้ดำขาวก็โดนโจมตี ขาววิ่งกลุ่มนี้ ขาวก็โดนโจมตีต่อ ขาวก็เลย ไม่อยากให้ดำโจมตีก็โจมตีดำกลับเลย ดำครับผมก็หนึ่งเลยดำก็ถ้าสมมติดำเชื่อมธรรมดา อันนี้ก็รูปร่างแปลกๆเนาะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมว่างเปล่าไม่ค่อยดีใช่ไหมครับขาวดำก็เลยเลือกเคลียร์เบียดเข้าไปครับผม
เทปเตอร์ ล้างแล้ว เตอร์
เดี๋ยว
และอันนี้ขาวก็ไม่ปิดนะขาวเล่นตรงนี้เลยเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยขาวมีเม็ดนี้แล้ว
ก่อน
และเราสังเกตดูครับ
เลือกกูสิ
ดำมีรอยแผลเยอะมากเลย1 2 3แผลเนี่ย ถ้าดำเชื่อมตรงนี้อันนี้วิกฤตเลย ขาวตัดตรงนี้มาขาวกินเม็ดนี้นี่โอ้โหใหญ่มาก
ไม่
ดำก็ยังไม่รอดด้วยไม่ดีใช่ไหมครับหรือว่า ดำเชื่อมไหนอ่ะดำเชื่อมไหนไม่ได้นะดำก็มีแค่ช้อยเดียวก็ต้องเชื่อมตรงนี้ ด้วยเม็ดนี้ ก็เป็นการเชื่อม2แผลเลย ก็ถ้าสมมติอย่างนี้ ขาวตัดมาเผื่อดำมีแผลใช่ไหมครับ
มาไม่ต้องแล้ว
เผื่อดำมีแผลตรงนี้ ดำก็เลยรักษา2แผลเลยรักษาตรงนี้แล้วปล่อยให้ขาวกินไปเลยครับ1เม็ดอันนี้เป็นการสลับหมัดครับผม แล้วดำก็เบียดครับ ขาวตะลิฟรีดำเชื่อม
ทำไงให้มันเร็วๆได้
และขาวก็กลับมาจับกินครับผม ตรงนี้เราสังเกตทำไมขาวไม่ต่อตรงนี้
มันหยุดแล้วมามันก็ไม่ต้องแล้ว
ถ้าขาวต่อตรงนี้ดำเล่น double ฮาเนะได้
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องโพสเร็ว
แล้วมันร้อนด้วยคุณจะให้มาจะให้คุณทำอะไรเทเหรอ
แล้วขาวก็ยังตีไม่รอดอีก ไม่ค่อยดีครับผม
เอาอันนี้
ขาวก็เลยกลับมาจับกินก่อน ขาวได้จับกินดำดำก็ขอจับกินบ้าง
มันร้อนแล้ว
ออกไปเอาออกไป
ด้วยเม็ดนี้
เอาจุ่มนิ้วลงไปเลย
เม็ดนี้ก็คือถ้าสมมติขาวแทงมา
ไม่มันยังร้อนอยู
เร็ว
ดำก็จะ
่
ๆไม่ร้อนแล้วพุทธ
freeze เอ้ยดำ
เมื่อ
เอา
อ๋อโทษครับดำก็อาตาลีนี้เลย
กี้มาก็เห็นมันเดือดขนาดนั้น
ขาวต่อดำก็กลับมาเชื่อมอะไรเดี๋ยวเอากลับมาเชื่อมนี้ได้
เห็นไหม มันไม่หยุดอะพุทธ
อันนี้ ไม่ค่อยดีนะอันนี้ขาวไม่ค่อยดีดำใหญ่มากเลย
นี่มันอุ่นๆแล้วเอาเร็วๆจุ่มมา
ขาวก็เลยเลือกที่เล่นธรรมดากันต่อตรงนี้นะ ดำมีแผลนะดำต้องกลับมาเชื่อม อันนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่เล่นได้ครับผมลองมาดูกัน
เอาเร็วๆจุ่มไปก่อนเดี๋ยวมาไปเอาน้ำเกลือมา
ลองมาดูใหม่ ก็คือถ้าสมมติดำตีมาเราอาจจะตีสวนอย่างนี้ก็ได้ อาจจะยังไม่ต้องเล่นตรงนี้อันนี้อาจจะน่ากลัวนิดนึงเพราะว่าอันนี้ ดำขาวโดดขึ้นมานี้ขาวจะมีปัญหาสองกลุ่มไม่ค่อยดีดำก็ขาวก็ขอสร้างพวกแบบ เล่นตรงนี้ ดำเตะ ขาวตั้งใช่ไหมครับแล้วดำก็มันกระโดดสร้างบ้าน น้องๆลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะครับผมสำหรับดำและก็ขาวด้วยเลย และนี่ขาวโจมตีสวน ดำก็สร้างไว้ง่ายๆก็เบียด แล้วก็ขาวก็ตัดครับผม ตัดดำกลับมาเชื่อมปากเสือ ขาวตัดแล้วก็ดำค่อยมาเบียดกิน1เม็ดครับผม โอเคลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะครับผม แล้วก็ขาวก็งัดตรงนี้1ทีเป็นเซนเต้เนาะว่าถ้าสมมติ ดำไม่รับขาวจะโดดตรงนี้ได้ ดำก็ต้องรับ1ที แล้วขาวก็อันนี้ขาวมาจ่องนี้ก่อน จ่องนี่หมายความว่าอะไรหนึ่งเลยครับถ้าสมมติขาวทิ้งมือมาเล่นอะไรใหญ่ๆก็สังเกตดูครับ บริเวณนี้ถ้าสมมติดำกลับมาเล่นอะไรตรงนี้
ไปไหนแล้ว
มีใคร
พด
อันนี้ทุกคนคิดว่าอันนี้พื้นที่ดำยัง
พด
ขาวสามารถเข้าได้ไหม เข้า
ไปไหน
ไม่ครับ ไม่ได้
ไม่ได้เนาะเข้าถึงเข้าได้ก็ยากมากๆเนาะ
ไปทำอะไร
แต่ว่าขาวชอบไหมให้ดำล้อมอะไรอย่างนี้
เร็วๆเอามา
มันหยุดแล้วมะ
ไม่น่าชอบเนาะ
ก็จุ่มอยู่ดีเร็วๆนะ
ขาวก็เลย ขอ
จุ่มลงไป
จ่อนี้ก่อนทีนึงดูว่าดำรับไง
ชอบ
ถ้าดำรับอย่างนี้ขาวบอกว่าอ้าวขาวถอยธรรมดาแล้วดำจะมีแผลตัดนะจะ
เร็ว
เออ
มีรอยตัด
ๆแช่ลงไปเลยเสียเวลาพด
อะไรทำนองนี้ดำก็ ไม่ชอบให้มีรอยตัดดำก็เชื่อมธรรมดาครับ แล้วขาวค่อยมางัดตรงนี้เซนเต้ทีนึงตั้งขึ้นแล้วขาวก็นี่ครับผมเริ่ม
บอกว่าแช่ลงไปเลย
ยี่
โจมตีแล้ว
เอียงเอียง
เริ่มโทษทีครับเริ่มโจมตีก็ใช่ แล้วก็เริ่มมาทำลายตรงนี้ เพราะว่าถ้าดำได้ตรงนี้ก็ใหญ่เกินไปครับผม
มันจะเจ็บไหมอ่ะ
จุ่มจุ่มนี่มันไม่เจ็บหรอกเร็วๆนะ
แล้วก็ต่อไปมันก็เริ่มซับซ้อนแล้ว ก็พี่อู๋ก็ยังขอไม่คอมเมนต์นะครับผมเพราะว่ามันเริ่มซับซ้อนมากๆเกมนี้ให้ดูอะไร
จริงเลยว่ะ
หนึ่งเลยครับ ให้ดูการโจมตีของเขาการโจมตีของดำดำเนี่ยเลือกที่จะโจมตีแบบไม่ใจร้อนครับผมไม่ใจร้อนเข้าไปดุ่มๆอะไรอย่างนี้ดำเลือกให้โจมตีไม่พอเป็นการสร้างบ้านด้วย แล้วขาวครับผมก็จะไม่หนีธรรมดาไม่อยากเป็นฝ่ายโดนโจมตีขาวก็โจมตีสวนได้ครับผม อันนี้เป็นเชฟหมายครับผมให้น้องๆรู้ไว้ครับผม อันนี้ก็เป็น after Joseki หนึ่งที่เล่นได้ครับผม แล้วก็บริเวณนี้ขาวอาจจะมีจุดใหญ่ๆตั้งเยอะแยะมากมายแต่ว่าพอดำเล่นอะไรทำนองนี้แล้วดำจะใหญ่มากขาวก็ไม่ชอบขาวก็ต้องเข้าเลย เข้าเลย นะครับ โอเค ก็เกมนี้เดี๋ยวให้ดูแบบไวๆให้ดูไวๆเป็นการ
ยังไง
จุ่มลงไปดิ
สู้กันที่สนุกมากน้อง
จุ่มแล้ว
จุ่มไปเลยจุ่มไป
เลน่าชอบ
เออ
น้องเลน่าชอบเกมนี้มากๆเลย
เอา จุ่มไปเลยจุ่มค้างลงไปเลยแช่ลงไปเลย
มีแต่การโจมตีกันทั้งนั้นเลยน้องเล
แช่แล้ว
เดี๋ยวเนี่ยผมการโจมตีโอ้โหเข้ากันแหลกมากสู้กันสนุกมากเกมนี้ แล้วก็เกมนี้จบไปที่สีขาวครับผมชนะไป2แต้มครึ่งครับผม
ร้อนอ่ะ
ก็มีใครสงสัยอะไรเกี่ยวเกมนี้ไหมช่วงต้นเกมครับ
มันคงไม่เล่นนะมันจะขึ้นไป
มีไหมครับ
เอานี่จุ่มด้วยแล้วก็จุ่มตรงนั้น
แล้วหนูขอเกมนี้หน่อย
จุ่มนี้เสร็จแล้วก็จุ่มตรงนี้เร็ว
ได้ค่ะยินดีเลย ก็ใครอยากดูต่อใช่ไหมครับ พี่อู๋ส่ง
กดลงไปเลย
หยุด
ลิงก์ไปให้ดูแล้วครับผมก็ถ้าคุณเข้ามามันจะเป็นหน้าอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับให้ทุกคนมากดตรง
เอา
variation นะเดี๋ยวพี่อู๋
อ๋อ
ให้ทุกคนกดไปที่ variation นะก็จะมีตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมเลยก็นั่งไล่ไปเลยนั่งเรียงไปเลย อะไรทำนองนี้นะครับผม ลองเข้ามาดูได้มีคนเข้ามาดูแล้วโอเคครับผม ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับโจทย์แล้วก็เกมโปรเนาะ
เอาพัตเตอร์มา